เรากำลังเดินทางมาถึงณปากทางเข้าวัดถ้ำกระบอกนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับ สวยสดงดงามนะครับ เป็นที่ประทับตาประทับใจนะครับ ครับ เห็นภูเขาเห็นโขดหินนะครับ สวยงามมากครับ ที่ผมก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเข้ามาที่วัดถ้ำกระบอกแห่งนี้นะครับ ครับ ไม่ไหนนี่เป็นวัดโอเคบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ มีต้นไม้โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงาม สุดยอดครับสุดยอดนะครับผมยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเนี่ยครับจะเห็นพระนะครับ พระเห็นบ้านเห็นกุฏินะครับ กุฏิสงฆ์นะครับรู้สึกจะมีพระธาตุครับเข้าไปดูกันครับโอ้โหพระสวยงามมาก พระพุทธรูปสาธุ วัดถ้ำกระบอกแห่งนี้นะครับสวยสดงดงามมากนะครับ ท่านจะเห็นว่าอากาศนะครับ สวยงามมากนะครับ ครับมีพระพุทธรูปนะครับ สวยงามมาก เห็นแล้วต้องประทับใจนะครับ สาธุครับที่ผมมาวันนี้นะครับ เพื่อจะมาดูการจัดเก็บขยะนะครับ ที่เดี๋ยวผมจะไปดูแล้วก็จะได้ออกแบบทำเตาเผาขยะ เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ